นี่เรามา ลองไฟนะครับเดี๋ยวลองไฟนะครับเตาแก๊สนะครับเตาขนมครกที่ซื้อจากร้านตลาดไทแก๊สนะครับทุกตัวนะครับเราจะลองไฟนะพร้อมกับทำคลิปเลยนะครับก็ สวัสดีครับร้านตลาดไทแก๊สนะครับร้านตลาดไทแก๊สตอนนี้เราย้ายมาอยู่จังหวัดนนท์นะครับอยู่ปากเกร็ดนะครับออยู่ซอยติวานนท์ปากเกร็ดยี่สิบเจ็ดนะครับหมู่บ้านสัมพันธ์วิลล่านะครับก็ลูกค้าปักหมุดมาได้เลยครับร้านตลาดไทแก๊สนะครับสำหรับลูกค้าที่จะมาดูเตานะครับเรามีทั้ง เตาปิ้งเตาถ่านปิ้งย่างไร้ควันนะครับ รุ่นใช้ถ่านแล้วก็เป็นรุ่นแขวนใช้ถ่านก็ได้ใช้แก๊สก็ได้เรามีสินค้าตัวนี้ด้วยนะครับแต่สำหรับวันนี้นะครับเราก็จะทดสอบเตาก่อนส่งให้คุณลูกค้านะครับที่สมุทรปราการก็ขอบพระคุณคุณลูกค้านะครับที่ดูคลิปแล้วก็สนใจแล้วก็มั่นใจในร้านตลาดไทแก๊สของเรานะครับเตาแก๊สนี้เป็นรุ่นสแตนเลสสองหัวเตานะครับสองหัวเตาวัสดุเราทำเกรด A นะครับนะครับเกรด A นะครับเตาเราใช้เตาวาล์วโยกนะครับเตา C วาล์วโยกของคนไทยเรานี่แหละครับก็เบ้าขนมครกเนี่ยลูกค้าขอเลือกเป็น M นะครับเป็น M ตา M ซึ่งเราจะคุณลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับจะเอาเป็นตาไก่ก็ได้นะครับนะครับตาไก่ก็ได้ ครับสำหรับตาไก่เนี่ยเหมาะสำหรับไว้แคะนะครับ เหมาะสำหรับไว้แคะเพราะว่าเบ้าเขาจะใหญ่นะเบ้าจะใหญ่นะน้ำหนักของเบ้านี้จะหนักนะครับไม่เหมาะสำหรับไว้ร่อนนะครับก็สำหรับไว้แคะก็เบ้านี้จะใหญ่แล้วก็กินแป้งน้อยนะครับแต่ไม่เหมาะสำหรับร่อนนะครับเพราะว่าขอบตาไก่เนี่ยเขาจะบางกว่าและน้ำหนักก็จะมากกว่าก็เวลาจะยกร่อนเนี่ยหนักครับ คุณลูกค้าก็เลยเลือกเป็นตา M นะครับเป็นตา M ซึ่งขอบตรงนี้จะสูงนะ จะสูงกว่าแล้วก็ร่อนแล้วก็เบามือนะครับแล้วนั้นลูกค้าก็สั่ง เบ้าขนมโคเบ้าขนมไข่ขนมครกสิงคโปร์นะฮะเพิ่มด้วยนะครับครับเพราะเตาตัวนี้สามารถใช้กับ ใช้กับเตาสแตนเลสนี้ได้เลยนะครับอันนี้เป็นเบ้าขนมไข่นะครับนี้เบ้าขนมไข่ลูกค้าสั่งเพิ่มนะครับก็อันนี้เป็นเบ้าผสมนะครับระหว่าง เป็นทำขนมไข่ก็ได้ครับ เป็นเขาเรียกมะเฟืองกับมะยมผสมกันลูกค้าสั่งเพิ่มอย่างละอันนะครับพอทีนี้มาดูรายละเอียดของเตาสแตนเลสสองหัวเตานะครับของร้านตลาดไทแก๊สนะครับซึ่งเราใช้เกรด A นะครับทุกอย่างหนาหมดนะครับแล้วก็ เรื่องบริการหลังการขายอะไรหลังการขายเนี่ย อุปกรณ์เตาเรามีทุกชิ้นนะครับ อันนี้นะครับ มีแผ่นกระจายความร้อนนะครับแผ่นกระจายความร้อนเนี่ยเราทำจากเหล็กแผ่นนะครับเหล็กแผ่นหนาอยู่ก็วางได้พอดีเพราะว่าเตาของคนไทยเนี่ยนะครับสังเกตเนี่ยเขาจะมีที่วาง นะครับที่วางอ่าที่วางเตาเนี่ยไฟจะสวยครับของคนไทยเนี่ยเป็นวาล์วโยกนะวาล์วโยกแข็งแรง นี่เรามา ลองไฟนะครับเดี๋ยวลองไฟนะครับเตาแก๊สนะครับเตาขนมครกที่ซื้อจากร้านตลาดไทแก๊สนะครับทุกตัวนะครับเราจะลองไฟนะพร้อมกับทำคลิปเลยนะครับก็มั่นใจนะครับว่า สินค้าของเรามีคุณภาพนะครับสำหรับข้อต่อที่เราต่อพ่วงเนี่ยเราก็ลองไฟให้ดูนะครับว่า ไม่รั่วนะครับ ไม่ติดอีกซะแล้วเดี๋ยวก่อนนะครับ นี่ครับ อ๋อ นี่ครับนี่ครับนะครับอย่าทำตามนะครับอย่าทำตามนะครับอ่านี่เราลองทดสอบแล้วครับว่ามันไม่รั่วนะครับนี่ครับ เตามีวงนอกวงในนะครับเตาวันนี้เราเตาเตา ซี สามสิบ มาตรฐานนะครับ อของคนไทยหนาด้วยนะครับแล้วก็ไฟสม่ำเสมอนะครับมีวงนอกวงในนะครับ อ่านี่ครับ ไฟจะออกอย่างนี้เลยนะครับคุณลูกค้านะครับก็ ถ้าเกิดบางสูตรนี่ครับเขาก็ปิดวงในใช้เฉพาะวงนอกแล้วแต่ความสะดวกคุณลูกค้านะครับทีนี้มาดูวาล์วของเราที่วาล์วโยกเนี่ย สำคัญนะครับวาล์วโยกเนี่ยตอนนี้จะรู้เลยนะครับตอนนี้เราปิดอยู่ถ้าเปิดเราก็ดึงมาหาเราดึงมาหาตัวเรานะครับลักษณะอย่างนี้นะครับก็จะทำให้เราปลอดภัยนะครับถ้าเกิดเป็นวาล์ววาล์วแบบอื่นเนี่ยเราจะไม่รู้เลยตำแหน่งเนี้ยตำแหน่งเปิดหรือปิดมันก็จะมีปัญหาเวลาใช้อ่ะบางทีเราเปิดเราเปิดถังออกมาปุ๊บแล้วเราก็ นึกว่ามันปิดอยู่นะครับ แก๊สสะสมตรงนี้เต็มเลยนะครับแล้วเรามามาจุดปุ๊บเนี้ยบางทีมันระเบิดเข้าหน้านะครับหรือระเบิดเข้าแขนนะครับอันตรายนะครับอันตรายนะครับ นี่เรามาดูไฟตัวนี้นะสอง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 ตัวสองตัวเลยนะครับ ผมจะเก็บไปตรงนี้นะครับ นี่ครับแผ่นกระจายความร้อนนะครับแนะนำนะครับถ้าใช้แผ่นกระจายความร้อนเนี่ยจุดก่อนวางนะครับ จุดไฟแล้วก่อนวางนะครับเพื่อจะได้ ไม่ตกใจ บางทีก็ไม่อันตรายอะไรละครับแต่เสียงมันดังระเบิดปึ้งอย่างเงี้ยนะอันตรายมันก็เราจะตกใจนะครับมาลองหัวอีกหัวหนึ่งนะครับเรามีหนึ่งหัวสองหัวสามหัวสี่หัวแล้วแต่ ความต้องการของคุณลูกค้านะครับ ในเวลา บางทีคุณลูกค้าต้องการ ขายเยอะนะครับ ขายเยอะเนี่ยจุดติดง่ายด้วยนะครับจุดติดง่าย นะจุดติดง่าย นี่ครับ ปึ๊บ ถึงกันหมดเลยนะครับถึงกันหมดเลยนี้ครับอ่าตัวนี้เป็นตัวปรับอากาศ นะคุณลูกค้าอาจจะถามว่าเอ๊ะเห็นรูๆนี้กลัวแก๊สจะออกนะครับถ้าปิดเข้าไปนะปิดเข้าไปหมุนเข้าไปปุ๊บเปลวแดงอย่างนี้เปลวส้มๆนี้มีเขม่าเราต้องเอาออกนิดนึงให้อากาศเข้านะครับ เนี่ยอากาศเข้ามันก็จะหายแบบนี้เองนะครับเพราะฉะนั้นรูนี้สำคัญนะครับอย่าปิดนะครับให้อากาศเข้านิดหน่อย เข้านิดหน่อยก็ใช้ได้เลยนะครับคุณลูกค้าชมคลิปนี้นะครับคุณลูกค้าสนใจก็โทรเข้ามาสั่งซื้อได้นะครับเรายินดีจัดส่งให้ทั่วประเทศเลยนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่ชมคลิปนี้นะครับ สินค้าดีมีคุณภาพนะครับช่องทางการติดต่อนะครับทาง Facebook ทาง ไลน์ ทาง YouTube แล้วก็เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับก็มีปัญหาหลังการบริการหลังการขายคือ ไม่ว่าคุณลูกค้าจะอยู่จังหวัดใดแล้วแต่อยู่ห่างไกลจากจังหวัดนนท์นี่นะครับคุณลูกค้าสามารถไลฟ์สดไลน์ทางไลน์ได้นะครับ เราสามารถคุยกันและแก้ปัญหาเลยซึ่งช่องทางของร้านตลาดไทแก๊สเนี่ยถือว่าใกล้ชิดลูกค้ามากที่สุดนะครับก็ขอบพระคุณคุณลูกค้าที่แวะมาดูแวะมาชมนะครับขอบพระคุณมากนะครับสนใจก็โทรเข้ามานะครับชมคลิปแล้วถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับขอให้คุณลูกค้ามีสุขภาพแข็งแรงมั่งมีเงินทองนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ